การส่งข้อสอบ ภาคทฤษฎี เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วให้กด Submit จากนั้น Recheck หากต้องการกลับไปแก้ไขให้กด Exit หากต้องการยืนยันการส่งข้อสอบให้คลิกเลือก Confirm and Exit ภาคปฏิบัติ ในหน้าโจทย์ข้อสอบ เลือกโปรแกรมที่ตนสอบ จากนั้นทำการแนบไฟล์ คลิก Choose File เลือกไฟล์ข้อสอบกด Select ทำให้ครบทุกโปรแกรมที่ตนสอบ จากนั้นกด Submit and Exit และทำการ Recheck ไฟล์ข้อสอบที่แนบ จากนั้นกด Yes Submit and Exit หากอัปโหลดไฟล์ข้อสอบอื่น ที่ไม่ใช่ไฟล์ที่ได้ดาวน์โหลดมาจากหน้าโจทย์ข้อสอบ จะไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ ซึ่งระบบสามารถตรวจสอบความเป็นเจ้าของไฟล์ได้